สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตุ๊กกี้ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมซูซูกิสาขาบางบ่อค่ะ คลิปนี้ตุ๊กมีรถ เจ็ด ที่นั่งแบบ crossover มานำเสนอค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาทำความรู้จักกับ XL เซเว่น กันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light สว่างเคลียร์ชัดทุกระยะเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตกแต่งโครเมียมดีไซน์เข้มดุดันเลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของล้อ ล้อตัวนี้นะคะให้เป็นล้ออลลอยขอบ สิบหก ปัดเงาทูโทนให้แบบดุๆเท่ๆกันไปเลยค่ะ ไฟท้ายก็ไม่ยอมน้อยหน้านะคะ ไฟท้ายให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ light guide โดดเด่นมีสไตล์มากๆเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังให้เซ็นเซอร์มากับตัวรถ สอง จุด แถมกล้องมองหลังค่ะ กล้องถอยมองหลังขึ้นจออีกด้วยนะคะ เจ้า Suzuki XL เซเว่น ตัวนี้นะคะ เรามีล้ออลลอยขอบ สิบหก แถมให้ด้วยค่ะ แถมที่นี่คือล้ออะไรรู้ไหมคะ ล้ออะไหล่ค่ะ อยู่ด้านหลังของเจ้าตัวรถนี้เลยนะคะ อยู่ด้านล่างเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย ล้อใหญ่จุใจมากเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนหลังคานะคะ เรามีราวหลังคาเตรียมพร้อมให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนจัดกิจกรรมโปรดได้เลยค่ะ เช่น ขนของบรรทุกเต็นท์ ไปกางเต็นท์เข้าป่าเข้าสวนแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นถึงประโยชน์ของเจ้า แอล เซเว่น ของเราหรือยังคะ ไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะคะ ยังขนของได้เยอะมากๆอีกด้วยค่ะ ต่อมาในส่วนของกุญแจนะคะ กุญแจเราจะมีให้สองดอกแบบในรูปนี้เลย เรามาดูแผงด้านข้างประตูกันนะคะ แผงด้านข้างประตูนะคะ กระจกขึ้นลงอัตโนมัติค่ะ ฝั่งคนขับนะคะ ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนแบบทูโทนนะคะ เห็นไหม กุญแจของเรานะคะ เป็นกุญแจแบบ keyless ค่ะ เปิดปิดประตูได้ง่ายนะคะ แล้วก็ปุ่มการสตาร์ทนะคะ ของเราเป็นแบบ keyless push start ค่ะ สตาร์ทหรือดับเครื่องได้ เรายังมีม่านวัดพร้อมจอ แอล ซี ดี แสดงข้อมูลการขับขี่ พร้อมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง และสถานะการเปิดปิดประตูด้วยนะคะ แถมยังเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนขับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงบนพวงมาลัย และยังมีปุ่มโทรเข้าโทรออกรับสาย เปิดบลูทูธใช้งานง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเลยค่ะ เห็นไหมคะ โทรเข้าโทรออกรับสาย สามารถเปิดบลูทูธได้บนพวงมาลัยได้ง่ายๆด้วยนะคะ และอีกจุดหนึ่งที่ตุ๊กชอบมากๆเลยนะคะ คือพวงมาลัยของเขาค่ะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบตัดทรง D-shape ทำให้จับถนัดมือมากขึ้นเลยค่ะ สะดวกสบายยามขับขี่แบบสุดๆเลยค่ะ เกียร์รถนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้เกียร์ได้สูงสุดที่เกียร์ L เลยค่ะ เกียร์ Low นะคะ ตุ๊กจะพามาดูในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอนะคะ เราให้เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว พร้อมรองรับ Apple CarPlay Android Auto และเรายังรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ เราเชื่อมได้ทั้ง ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ เห็นไหมคะ การใช้งานเราแค่ง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัส ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เราใช้งานได้หมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปลายนิ้วเดียวค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายลื่น ไม่มีสะดุดเลยค่ะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถตั้งเสียงเบสได้ด้วยนะคะ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ตัวนี้นะคะ ให้แท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมาด้วยค่ะ ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ตุ๊กลองเชื่อมต่อกับมือถือของตัวเองแล้วด้วยนะคะ ยังไม่พอนะคะ เรามีช่องจ่ายไฟสำรอง สิบสอง โวลต์ มากถึง สาม ตำแหน่งให้ลูกค้าด้วยค่ะ และยังมีช่องวางเครื่องดื่ม พร้อมช่องเป่าลมเย็นบริเวณคอนโซลกลางให้ด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ จะเป็นที่พักแขนค่ะ ขยับเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ เก็บของกระจุกกระจิกได้ดีด้วยค่ะ ระบบปรับอากาศนะคะ เราเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติค่ะ สะดวกสบายต่อการใช้งานค่ะ และรุ่นนี้นะคะ เรามีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้กับตัวรถเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ เค สิบห้า บี สี่สูบ สิบหก วาล์ว ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมให้บริการขับขี่ที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ เรามีระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพในการหักหลบสิ่งกีดขวาง เรายังมีระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี เทคโนโลยีกระจายแรงเบรกอย่างสมดุลควบคุมการขับขี่ได้ทุกสถานการณ์ด้วยนะคะ ตุ๊กพามาชมในส่วนของด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ เบาะแถวที่สามเราสามารถพับได้ ห้าสิบห้าสิบ เลยค่ะ พับได้เรียบสนิทเลยค่ะ แถวนี้ถ้าเราใส่ของหรือบรรทุกของอะไรที่ชิ้นใหญ่ๆ เราสามารถทำได้สบายมากเลยเห็นไหมคะ ว่ามันกว้างขวางมากๆเลย และเรายังมีแม่แรงนะคะ ซ่อนอยู่ทางขวามือของเราค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะเปิดให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ซ่อนไว้ให้อย่างเนียนนะคะ แล้วก็เรียบไปกับตัวรถเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ที่ตุ๊กกำลังเปิดนะคะ จะเป็นช่องเก็บของด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถยกได้เห็นไหมคะ ยกออกมาได้ค่ะ แล้วก็วางที่เดิม ทำได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ กรณีถ้าลูกค้าอยากใส่รองทงรองเท้าที่กลัวว่าจะมีกลิ่นเหม็นออกข้างนอกรถหรือออกเข้าไปในตัวรถ เราสามารถใส่แล้วก็ปิดสนิทเหมือนในรูปที่ตุ๊กให้ดูได้เลยนะคะ ตุ๊กจะพามาดูเวลาเราพับเบาะแถวที่สองแถวที่สามกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราพับแล้วเนี่ยแถวที่สองที่สามเราจะกว้างมากๆ สามารถใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับการรีวิว Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ในครั้งนี้ ตุ๊กหวังว่าผู้ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ตุ๊กยังมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวศูนย์บาทหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก ปี ก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าสามตุ๊กต้องขอตัวก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ